สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่ในช่องสายลมแห่งประวัติศาสตร์ เหตุการณ์ที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้คือเหตุการณ์ที่ประตูเสวียนอู่ ภูมิหลังเล็กน้อยของเหตุการณ์ครั้งนี้ เหตุการณ์เริ่มต้นในช่วงปลายสมัยราชวงศ์สุย เมื่อราชวงศ์สุยปกครองประชาชนด้วยความโหดเหี้ยม และมิหนำซ้ำยังแพ้สงครามติดต่อกันหลายครั้งอีก แผ่นดินสุยจึงเกิดการก่อกบฏขึ้น เจ้าเมืองหลี่ยวน จึงได้ทำการลุกขึ้นก่อกบฏด้วยเช่นกัน จนสามารถโค่นล้มราชวงศ์สุยได้ในที่สุด และสถาปนาราชวงศ์ถังขึ้นมาแทนที่ราชวงศ์สุย ก่อนที่จะตั้งลูกชายคนโตขึ้นเป็นองค์รัชทายาท ซึ่งมีนามว่าหลี่เจียนเฉิง ลูกชายคนนี้เป็นลูกชายคนโตของหลี่ยวน ซึ่งเกิดกับมเหสีเอก ตามหลักแล้วเขาเป็นรัชทายาทโดยชอบธรรม แต่ในขณะเดียวกันมเหสีเอกของหลี่ยวนก็มีลูกชายอีกคนหนึ่งซึ่งมีนามว่าหลี่ซือหมิน หลี่ซือหมินผู้นี้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดทั้งบุ๋นและบู๊ ในสงครามกลางเมืองที่ผ่านมาหลี่ซือหมินเป็นแม่ทัพคุมกองทัพไปเอาชนะศัตรูให้บิดาเกือบทั้งหมด ทั้งนี้ไม่มีใครสามารถเทียบความดีความชอบในการสถาปนาราชวงศ์ถังกับเขาได้ รวมถึงขุนนางและแม่ทัพต่างชมชอบเขาเป็นจำนวนมาก บางคนถึงขั้นพูดกันลับๆว่า อยากให้หลี่ซือหมินขึ้นเป็นรัชทายาท จากความดีความชอบที่ผ่านมา ถังเกาจู่จึงสถาปนาหลี่ซือหมินให้มียศศักดิ์เป็นถึงฉินหวาง ควบคุมการดูแลกิจการพลเรือนและทหารทั้งหมดในบริเวณที่ราบกวนจง อิทธิพลของหลี่ซือหมินจึงยิ่งเพิ่มพูนขึ้นตามลำดับ ในขณะเดียวกันถังเกาจู่มีลูกชายคนที่สามอย่างหลี่หยวนจี หลี่หยวนจีนั้นไม่มีสติปัญญาและบารมีรวมทั้งฐานะจะไปแข่งกับพี่ชายทั้งสองได้ เขาจึงสนับสนุนหลี่เจียนเฉิงผู้เป็นพี่ชายคนโต ด้วยเหตุนี้จึงส่งผลทำให้องค์รัชทายาทหลี่เจียนเฉิงรู้สึกว่าหลี่ซือหมินกำลังสั่งสมบารมีเพื่อแย่งชิงตำแหน่งรัชทายาทของตน หลังจากนั้นหลี่เจี้ยนเฉิงจึงพยายามสร้างฐานกำลังของตัวเองขึ้นมา สถานการณ์เริ่มดุเดือด ในปี ค.ศ. หกร้อยยี่สิบหก หลี่ซื่อหมินมั่นใจว่าหลี่เจียนเฉิงและน้องชายหลี่หยวนจี ของตนเองกำลังหาทางกำจัดตน หลังจากนั้นเขาก็ระมัดระวังตัวมากขึ้น แต่ก็ไม่วายเจอดีเข้าจนได้ หลี่ซือหมินได้รับเชิญไปยังวังของหลี่เจียนเฉิง เมื่อหลี่ซือหมินกลับมาที่บ้านก็ปวดท้องอย่างหนัก แต่โชคดีที่ยังไม่เป็นอะไรมาก เหตุการณ์นี้หลี่ซือหมินมองว่าพี่ชายพยายามจะเอาชีวิตตน และเริ่มเกรงกลัวว่าตนจะถูกฆ่าตายในสักวัน เรื่องดำเนินมาถึงปีคศหกร้อยยี่สิบหก ปรากฏว่าเผ่าทูเจี๋ยรุกรานทางภาคเหนือ ทำให้ถังเกาจู่สั่งให้หลี่หยวนจีคุมกองกำลังที่อยู่ที่ภาคกลางไปปราบตามคำแนะนำของหลี่เจียนเฉิง เหตุการณ์นี้ของหลี่เจียนเฉิงทำให้หลี่ซือหมินกลัวมาก เพราะกองกำลังกองนี้เป็นทหารที่สนับสนุนหลี่ซือหมิน ถ้าหลี่หยวนจีนำไปจากฉางอานแล้วเขาจะไม่มีกองกำลังคุ้มกันตนเอง หลังจากนั้นหลี่ซือหมินเรียกคนสนิทและที่ปรึกษาทั้งหลายมารวมกัน จางซุ่น วูจียืนกรานว่าหลี่ซือหมินต้องลงมือกำจัดหลี่เจียนเฉิงและหลี่หยวนจีทันที ดังนั้นท้ายที่สุดทุกคนตกลงกันว่าจะจัดการหลี่เจียนเฉิงและหลี่หยวนจีเสียที่ประตูเสวียนอู่โดยเร็วที่สุด ต่อมาในเช้าวันที่สองกรกฎาคม หลี่เจียนเฉิงและหลี่หยวนจีต่างขี่ม้ามาถึงหน้าประตูเสวียนอู่อันเป็นประตูเข้าสู่พระราชวังหลวง เพื่อมาแก้ข้อกล่าวหาที่หลี่ซือหมินใส่ร้าย และให้จักรพรรดิถังเกาจู่ผู้เป็นบิดาทราบ เมื่อทั้งสองมาถึงหน้าประตูเสวียนอู่ ทหารของหลี่ซือหมินก็ห้อมล้อมเข้ามาจากทุกด้าน หลี่เจียนเฉิงและหลี่หยวนจีเห็นท่าไม่ดีจึงรีบควบม้าหนี แต่สุดท้ายทั้งสองก็ถูกหลี่ซือหมินจัดการ หลังจากนั้นจักรพรรดิถังเกาจู่ก็ได้ทราบเรื่องทั้งหมด เมื่อเห็นเป็นเช่นนั้นไม่กี่วันถัดมาถังเกาจู่จึงสถาปนาให้หลี่ซือหมินเป็นรัชทายาท และหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่ประตูเสวียนอู่ได้สองเดือน ถังเกาจู่ก็สละบัลลังก์ให้หลี่ซือหมินขึ้นครองราชย์ หลี่ซือหมินขึ้นครองราชย์ได้รับพระนามว่าจักรพรรดิถังไท่จง ส่วนจักรพรรดิถังเกาจู่ก็ได้ไปดำรงพระยศเป็นไท่ซ่างหวาง